ใช่อยู่นะฮะ
เป็ด เชิญยิ้มนะคะเป็นผู้สร้างเสียงหัวเราะที่ถูกมองว่าเป็นมาเฟียในวงการตลกค่ะล่าสุดนะคะอาเป็ดได้เปิดใจถึงเรื่องดังกล่าวบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่นะคือการที่เราจะสร้างตลกให้เป็นภาพจำให้กับคนดูได้ดีก็จะต้องจริงจังไปกับมันและเราต้องประทับใจกับแบรนด์ที่เราสร้างขึ้นมากับ branding เชิญยิ้มที่เราทำขึ้นมา ซึ่งพอเราดังแล้วเนี่ยเราก็สามารถจะต่อรองกับใครก็ได้ทั้งหมดเลยยกตัวอย่างเช่นเราสามารถต่อรองแทนลูกน้องได้ต่อรองแทนเด็กๆได้ถ้าเด็กๆมันมีปัญหาอะไรเราก็สามารถเข้าไปต่อรองแทนในร้านอาหารได้คนก็เลยคิดว่าเราเป็นมาเฟียซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ใช่คนดุนะแต่ว่าเราเป็นคนจริงจังกับการทำงานมากกว่า ส่วนเรื่องของการสูญเสียคุณพ่อคุณแม่เพราะว่าโควิด -19 นั้นนะคะอาเป็ดก็เล่าว่าคุณพ่อเนี่ยอายุ 95 แล้วส่วนคุณแม่ก็อายุ 90 ค่ะซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็อยู่แต่ในบ้านซึ่งเกิดจากโควิดนะคะซึ่งคุณแม่มาเสียก่อนแล้วคุณพ่อก็เสียตามเหมือนคู่นี้เขาจะรู้กันเหมือนพอเริ่มรู้ว่าใครเป็นอะไรอีกคนก็จะเริ่มทรุดตอนนั้นเนี่ยคุณแม่ไปแล้วแต่เราอ่ะก็ยังบอกคุณพ่อว่าเดี๋ยวแม่ก็จะหายแล้วนะก็บอกให้พ่อสู้นะคะเดี๋ยวออกมาเจอกับแม่ข้างนอกพ่อก็บอกว่าไม่ได้หรอกเหมือนเขารู้นะคะเหมือนสัมผัสได้ด้วยเซนส์นี่แหละเหมือนจิตเขาสื่อกับแม่ได้หลังจากนั้นพ่อก็เลยมีอาการเฉาลงแล้วก็จากไปค่ะซึ่งห่างกันกับแม่แค่อาทิตย์เดียวเท่านั้นค่ะ ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะเรายังมีคลิปวิดีโออื่นๆอีกมากมายค่ะและถ้าคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆสามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ